ปฐมบทของการกักที่ครับเราอยู่ที่เมืองเก่าซัวเถานี่คือตึกห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของเมืองนี้ ไปหัวต้าโหลเปิดบริการในปี 1932 และในปี 1935 เนี่ยมีลิฟต์เป็นที่แรกในซัวเถาเลย เมื่อก่อนครับซัวเถาเนี่ยใหญ่อันดับ 2 รองจากกวางเจาในมณฑลกวางตุ้งมีบริษัทจากฮ่องกงจะมาสร้างห้างบริเวณนี้ไอ้เจ้าห้างนี้ครับก็เลยบอกว่าต้องกักที่กันหน่อยสร้างศาลานี้ครับบริจาคเงินให้รัฐบาลสร้างจงซันถิงหรือว่าศาลาเพื่อระลึกถึงดร.ซุนยัตเซนขึ้นมาเพื่อกันที่ไม่ให้คู่แข่งมาเปิดห้างใกล้ๆครับแม่มันทีเด็ดจริงๆนะกักที่กันอย่างนี้เลยฮะ
ก่อนไตเติ้ลรายการจีนอะไรยังไงแต้จิ๋ว The Series เราพูดถึงศาลาที่ระลึกถึงดร.ซุนยัตเซนผู้โค่นล้มราชวงศ์ชิงเปลี่ยนจีนสู่ระบอบสาธารณรัฐเมื่อ100 กว่าปีก่อนครับซุนยัตเซนคือการเรียกชื่อของท่านในสำเนียงจีนกวางตุ้ง จีนตัวเต็มเขียนแบบนี้เลยครับแต่ถ้าไปเมืองจีนชาวจีนส่วนใหญ่จะรู้จักท่านในชื่อของภาษาจีนกลางนั่นก็คือซุนจงซัน จริงๆก็คือคนคนเดียวกันนะครับ
มาเที่ยวเมืองเก่าซัวเถามณฑลกวางตุ้งเขาบอกว่ามีร้านชานมชามะนาวที่ถ้าผู้ชายหน้าตาชีกออันนี้เป็นภาษาแต้จิ๋วไม่รู้แปลเป็นไทยว่าอะไรเอาว่าประมาณว่ามีนิสัยชีกอชอบผู้หญิงเจ้าชู้อะไรประมาณนั้นจะมีสาวๆอาหมวยโบกมือเรียกให้เข้าไปซื้อนะฮะเขาบอกว่าเขาจะสแกนดูคนด้วยสมัยก่อนจะแต่งตัวโป๊กว่านี้แต่เดี๋ยวนี้แต่งตัวโป๊น้อยลงเดี๋ยวมาดูกันว่าอย่างผมเนี่ยเขาจะเรียกให้ไปซื้อไหมนะลองเดินไปใกล้ๆร้าน โอ้โห ไม่ซื้อดีกว่าครับเพราะถ้าซื้อเนี่ยจะโดนหาว่าชีกอแน่นอนครับ ไปแล้วครับ
คอนเทนต์นี้เราเปิดรายการกันแบบใสๆเพื่อจะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านมาสัมผัสกับซัวเถาหรือเมืองซั่นโถถิ่นกำเนิดของชาวจีนพ้นทะเลนับล้านในแบบปัจจุบันทันด่วนเห็นสภาพการค้าการขายในแบบโมเดิร์นกันไปเลยครับที่เราอยู่กันในตอนนี้ครับคือถนนคนเดินเมืองเก่าซัวเถาอันนี้เป็นชื่อที่ผมประวิทย์ลองแปลเป็นไทยนะครับแต่ในภาษาจีนนั้นเขาจะเรียกว่าชั่นโถเฉียวก้งเหวียนถ้าแปลตรงๆก็จะได้ประมาณว่าสวนสาธารณะน้อยแห่งซัวเถา พอพูดว่าสวนสาธารณะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าความน่าสนใจเนี่ยน้อยลงไปแต่จริงๆคือมันดีงามพระราม 8 มากๆ
แม่มันทีเด็ดจริงๆนะ
เพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์รวมของสถาปัตยกรรมแบบจีนผสมฝรั่งที่ถูกปรับปรุงตกแต่งแล้วเป็นอย่างดี เรียงรายไปด้วยร้านค้าน้อยใหญ่ให้เราได้เดินเล่นซื้อของลองชิมกันเพลินตาละมุนลิ้นกันเลยทีเดียวครับ ถนนคนเดินแห่งนี้ครับช่วงก่อนท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็เดินทางมาเยือนด้วยทำให้ยิ่งโด่งดังกันไปใหญ่เป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ความเป็นเมืองท่าของซัวเถาได้เป็นอย่างดีมีบทบาทสำคัญต่อการอพยพของชาวจีนแต้จิ๋วตั้งแต่ในช่วงต้นศตวรรษที่ 18 จนถึงศตวรรษที่ 20 โดยหลังจากจีนแพ้สงครามฝิ่นครั้งที่ 2 ให้แก่อังกฤษครับทำให้ต้องถูกบังคับให้ลงนามในสนธิสัญญาเทียนจินแล้วก็ถูกบีบให้เปิดเมืองท่าซัวเถาเป็นท่าเรือพาณิชย์สากล ในปีค.ศ. 1858 ความเจริญจากตัวเมืองแต้จิ๋วเดิมครับจึงถูกโยกมาไว้ที่ซัวเถาบริเวณริมทะเล คนไทยส่วนใหญ่ได้ยินชื่อซัวเถาอาจจะนึกถึงการเยี่ยมญาติในชนบทห่างไกลแต่ความจริงแล้วร้อยกว่าปีก่อนที่จีนจะเจอกับมรสุมสงครามทั้งภายในและภายนอกตลอดจนข้าวยากหมากแพงจนคนจีนนับล้านต้องหนีออกไปเสี่ยงโชคต่างแดนรวมถึงเมืองไทยด้วยที่ซัวเถานี่คือเจริญถึงขีดสุดครับมีสถานกงสุลของชาติต่างๆ10 กว่าแห่ง130 สำนักพิมพ์แล้วก็มีธนาคารถึง300 แห่งเลยทีเดียวครับแม่เจ้า
เมนูของกินเล่นอันโด่งดังออลั่วหรือว่าหอยทอดมีต้นกำเนิดมาจากแต้จิ๋วซัวเถาครับ
ไทยเราที่ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างอินเดียและจีนครับเลยได้รับอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมอาหารหลากหลายจริงๆสำหรับอ้อหรือว่าที่จีนกลางเรียกว่าเหา แปลว่าหอยนางรม ถ้าเอามาทอดกับไข่ผสมแป้งออกกรอบๆหน่อยก็จะเรียกว่าออลัว แต่ถ้าทำแป้งให้เหนียวใสนุ่มหนึบก็จะชื่อว่าออส่วน ซึ่งก่อนหน้านี้ครับรายการตะเกียบคู่ของเราก็แวะเวียนไปชิมตามภัตตาคารต่างๆในไทยอยู่หลายแห่งเป็นของโปรดของผมแล้วก็พี่สุกรีเลยมาแถบแต้จิ๋วซัวเถาที่อยู่ติดทะเลเมนูซีฟู้ดโดยเฉพาะออลัว ต้องใช้คำว่าแพร่หลายมากครับไปซอยไหนก็เจอเอาเป็นว่าร้านไหนคนมุงมากหน่อยก็น่าจะพอฝากความหวังเอาไว้ได้
หอยนางรมของเมืองนี้ก็มีชื่อเสียงครับเพราะว่าเป็นบริเวณที่แม่น้ำไหลลงทะเลเป็นปากอ่าวคล้ายๆกับสุราษฎร์ธานีของเมืองไทยพอมาผสมกับกรรมวิธีการทำน้ำปลาการทอดครับก็เลยกลายมาเป็นอาหารเลื่องชื่อที่เขาถือว่าเป็นของกินเล่นมีทุกหัวมุมถนนเหมือนกับผัดกระเพราในเมืองไทย คนจีนจากทั่วประเทศครับพอมาเที่ยวที่ซัวเถาหรือว่าชั่นโถเนี่ยก็ต้องมาลองชิมอ่อหลัวเมนูนี้เพราะว่าในบ้านเขาก็ไม่มีนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดในท้องถิ่นแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ส่งต่อมาจากยุคบรรพชนก็คือการแยกเอาไข่แดงมาครับแล้วก็มาโปะไว้ด้านหน้าทอดทีหลังครับด้วยอุณหภูมิ300กว่าองศาเซลเซียสเท่าแก่เขาบอกครับเดี๋ยวรอของผมแป๊บหนึ่งเริ่มจะหิวแล้วครับ 是的
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนจีนนี่ชอบคนไทยมากจริงๆครับมากกว่าชาติไหนๆในอาเซียนอันนี้ยืนยันได้เลยแบบไม่ลำเอียงพอบอกว่าเป็นคนไทยครับเขาก็จัดให้แพงเป็นพิเศษเฮ้ยไม่ใช่นะครับดูแลกันดีเป็นพิเศษครับไม่ว่าจะซื้ออะไรอย่างร้านหอยทอดเจ้านี้เนี่ยก็ชวนคุยให้ข้อมูลกับเราเยอะหน่อยไม่มีคิดตังค์เพิ่ม ซึ่งพี่ๆน้องๆที่รับชมคลิปของเราอยู่นะครับไม่ว่าท่านจะมีเชื้อสายจีนหรือไม่อยากให้ลองมาเที่ยวชมสัมผัสความเป็นจีนในปัจจุบันและยิ่งใครรู้ตัวว่าเป็นลูกหลานแต้จิ๋วไทยคำจีนคำเราเปิดทริปนำเที่ยวแบบเจาะลึกกินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบนอนโรงแรม5ดาวศึกษาประวัติศาสตร์และเราจะตามหารสชาติความอร่อยกันให้ทั่วเมืองเลยครับสนใจนะครับโทรมาได้เลยครับที่หมายเลข 0829424494 ย้ำอีกครั้งครับ 0829424494 หรือว่าแอดไลน์ ID ไทย Chinese Tour ก็ได้ ส่วน routing ไหหลำครับเราก็เปิดอยู่เรื่อยๆนะครับใครสนใจจะไปเที่ยวไหหลำก็ติดต่อมาได้เบอร์เดียวกัน 0829424494 ครับ
ได้แล้วครับผมออลัวที่รอคอยออลัวใช่ป่ะ ออลัว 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 ต้องออกเสียงให้เหมือนครับออลัวนะฮะ รสชาติดั้งเดิมฮะชิม หอย กลิ่นหอยนี่คือเด่นชัดมาก ความแตกต่างที่ชัดเจนจากเมืองไทยคือ ซอสพริกที่นี่มันเผ็ดอย่างเดียว มันไม่มีความหวานในพริกเลยนะฮะแต่ว่าหอยสดวิธีการทอดใช้ได้ มันร้อนนะ
และนี่ก็คือความสุขของการเดินทางมาท่องเที่ยวในสไตล์ไทยคำจีนคำ อาหารหรูแบบภัตตาคารเราจัดให้ทุกวันครับแต่ก็ไม่พลาดทีเด็ดแบบ local ตามตรอกซอกซอยต่างๆใครมีเวลาว่างอยากจะให้รางวัลชีวิตกับตัวเองโดยการให้เราช่วยดูแลท่านครับในการลัดฟ้าสู่เมืองจีนก็ติดต่อมาได้ทุกเมื่อผมประวิทย์และทีมงานพร้อมดูแลทุกท่านเหมือนอาป้าอาม้าอากงอาม่าอาเจกอาแปะอาโกของตัวเองเลยครับ และถ้าไม่รบกวนจนเกินไปนะครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ